พระเอกได้ทีจึงเขียนหนวดไว้บนหน้าเธอทำให้เธอถูกคนอื่นหัวเราะเยาะ คืนนั้นคุณหนูแอบมาหานางเอกเพราะเธออยากได้แผ่นมาร์กหน้าแต่นางเอกงอนคุณหนูที่หลอกเธอไปที่หลุมคุณหนูจึงบอกว่าอยากให้เธอกับพระเอกได้ใกล้ชิดกันคุณหนูง้อนางเอกนางเอกเลิกงอนและไปหยิบแผ่นมาร์กหน้าให้ เช้าวันต่อมาทั้งสองสาวมาแอบดูแม่ทัพชูซึ่งแม่ทัพกำลังอารมณ์ร้ายเพราะทะเลาะกับท่านอูนางเอกและคุณหนูจึงช่วยให้คืนดีกันทั้งสองสาวลากตัวแม่ทัพมาและบังคับให้มาร์กหน้าด้วยกันนางเอกสอนเรื่องความรักและบอกแม่ทัพว่าเธอปากไม่ตรงกับใจเอาแต่ไล่ท่านอู่ไประวังจะขายไม่ออก ด้านท่านอ๋องเขามาเข้าเฝ้าไทเฮาเพราะไทเฮาได้ยินข่าวลือว่าเขากับพระเอกมีเรื่องบาดหมางกันแต่ท่านอ๋องปฏิเสธเพื่อให้ไทเฮาสบายใจ ตัดภาพมาที่แม่ทัพเมื่อมาร์กหน้าเสร็จเธอบังเอิญเจอกับท่านอูเขารีบเดินหนีเธอแต่เธอเรียกเขาไว้และชวนไปดื่มชาซึ่งท่านอูก็รีบตกลง ที่โรงน้ำชามีพ่อค้าขายปิ่นปักผมแค่แม่ทัพมองไปท่านอูก็รีบซื้อมาและยังหยอดคำหวานว่าสิ่งใดที่เธอชอบเขาจะเป็นคนแรกที่หามาให้แต่ยังไม่ทันได้ให้ปิ่นทหารก็มารายงานว่ามีพวกคนคลุ้มคลั่งกำลังไล่กัดชาวบ้านแม่ทัพจึงรีบตามไปดูและชวนท่านอู่ไปด้วย เมื่อไปถึงแม่ทัพจัดการคนร้ายและให้ทหารคุมตัวไปเธอเริ่มทำดีกับท่านอูทั้งสองคนจึงกลับมาคืนดีกัน ด้านนางเอกเธอมาเดินเล่นกับคุณหนูแต่คุณหนูอยากไปแอบดูท่านอ๋องทั้งสองสาวจึงนัดเจอกันที่หลังเขาซึ่งติดกับจวนท่านอ๋อง ที่หลังเขานางเอกมารอคุณหนูและได้พบกับท่านปู่ท่านปู่บอกว่าที่ชาวราศีคนแบกงูคลุมคลั่งเป็นพระเจ้าราศีไม่ยอมขึ้นครองตำแหน่งซึ่งเจ้าราศีก็คือนางเอกและพลังของเธอสามารถดึงพลังของคนอื่นทำให้แข็งแกร่งที่สุดในบรรดา12ราศีและพลังนี้สามารถรักษาแผลได้ ท่านปู่สอนให้นางเอกใช้พลังแต่พลังกลับใช้ไม่ได้ท่านปู่จึงสงสัยว่าพลังของเธออาจเคลื่อนไปที่จุดอื่น และพลังของนางเอกดันเคลื่อนมาที่คุณหนูซึ่งกำลังแอบดูท่านอ๋องอาบน้ำท่านอ๋องจึงจับได้และรีบออกมาดูคุณหนูรีบวิ่งหนีและได้เจอกับนางเอกเธอบอกให้นางเอกรีบหนีเพราะท่านอ๋องจับได้แล้วแต่เรื่องราวกลับวุ่นวายมากขึ้นเมื่อท่านอ๋องเจอนางเอกเขาคิดว่านางเอกชอบเขาจึงแอบดูเขาอาบน้ำท่านอ๋องสารภาพรักและก้มลงจูบเธอคุณหนูที่แอบดูอยู่จึงวิ่งหนีด้วยความเสียใจ แต่นางเอกตั้งสติได้จึงผลักท่านอ๋องออกเมื่อเห็นคุณหนูเข้าใจผิดเธอรีบบอกท่านอ๋องว่าเธอไม่ได้ชอบเขาและวิ่งตามคุณหนูไป ที่วังหลวงมีการประชุมกันของเหล่าเจ้าราศีท่านอ๋องเห็นว่าชาวราศีคนแบกงูก่อเหตุรุนแรงทำร้ายชาวบ้านเขาจึงกดดันพระเอกให้ยกเลิกตำแหน่งเจ้าราศีโดยให้ทั้ง12ราศีลงคะแนนตัดสิน ซึ่งคนของท่านอ๋องมีมากกว่าทำให้เขาชนะไป เมื่อยกเลิกตำแหน่งแล้วท่านอ๋องพูดเรื่องการประลองเพื่อชิงเจ้าราศีรอบสุดท้ายทุกคนร่วมลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกฝ่ายแต่คุณหนูไม่มาประชุมจึงยังสรุปผลไม่ได้ ด้านหัวหน้าเธอเข้าหาพระเอกถึงในห้องเธอบอกว่าเป็นคำสั่งของไทเฮาให้มาปรนนิบัติเขาแต่พระเอกสะบัดออกอย่างรังเกียจหัวหน้าเจ็บใจมากพอรู้ว่าเขามีใจให้นางเอกขณะนั้นนางเอกกำลังเดินมาหัวหน้าจึงรีบกอดพระเอกให้นางเอกเข้าใจผิดนางเอกโกรธมากจึงวิ่งหนีออกไปส่วนพระเอกตวาดหัวหน้าเสียงดังโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่านางเอกเห็นเหตุการณ์ นางเอกมานั่งเศร้าจนองค์ชายผ่านมาเห็นเมื่อทั้งคู่คุยกันจึงได้รู้ว่าคุณหนูหายตัวไปและไม่ยอมเข้าประชุมพวกเขาจึงไปบอกพระเอกให้ช่วยกันตามหาเมื่อท่านอ๋องรู้เรื่องเขาจึงตามไปช่วย ที่หลังเขาทุกคนมารวมตัวกันท่านอ๋องให้แยกตามหาโดยแบ่งกลุ่มละ2คนท่านอูจึงรีบไปกับแม่ทัพองค์ชายจะไปกับพระเอกแต่ถูกมองค้อนใส่เขาจึงขอไปคนเดียว สุดท้ายจึงเหลือพระเอกนางเอกและท่านอ๋องทั้งสองหนุ่มแย่งกันจูงมือเธอแต่ดันจับมือกันเองนางเอกเห็นท่าไม่ดีจึงรีบเดินหนีไป ด้านคุณหนูเธอเสียใจมากเพราะคิดไปว่าชายที่แอบรักจูบกับเพื่อนสนิทจึงกลับมานั่งร้องไห้และกินขนมที่ตำหนักโดยที่ไม่รู้เลยว่าทุกคนกำลังวุ่นวายตามหาเธอ และแล้วคืนนั้นก็เกิดเรื่องขึ้นขณะที่ตามหาคุณหนูใต้เท้าซีเฟิงซึ่งเป็นเจ้าราศีเมษที่มีพลังวิเศษคือเรียกไฟได้โดยใต้เท้าถูกคนร้ายจับตัวไป ด้านแม่ทัพและท่านอูก็เกิดทะเลาะกันเมื่อท่านอูเผลอพูดจาไม่เข้าหูเรื่องที่แม่ทัพชอบแต่งตัวเหมือนผู้ชายแม่ทัพโกรธมากจึงใช้พลังเสียงไล่เขาแต่เขากลับฝืนเดินเข้ามาหา ท่านอูจูบเธอและมอบปิ่นปักผมให้เขาบอกว่า หลังจากจบการประลองเรามาแต่งงานกันแม่ทัพจูบเขาคืนเพื่อตอบตกลง ด้านซางอีซึ่งเป็นเจ้าราศีธนูที่มีพลังวิเศษคือสามารถวิ่งได้เร็วเขาออกตามหาใต้เท้าเมธและได้พบว่าพวกคนร้ายจับตัวใต้เท้าและชาวบ้านไปเขาจึงปลอมตัวเป็นคนร้ายเพื่อตามไปช่วย วันต่อมาคุณหนูได้รู้จากสาวใช้ว่านางเอกมาตามหาเธอแต่สาวใช้ไล่กลับไปเพราะคิดว่านางเอกจะมาแย่งตำแหน่งฮองเฮาคุณหนูจึงบอกว่าเธอไม่ได้ชอบพระเอกคนที่เธอชอบคือท่านอ๋องและนางเอกคือเพื่อนสนิทของเธอ ที่หุบเขาทุกคนมารวมตัวกันจึงได้รู้ว่าใต้เท้าเมธกับน้องธนูหายตัวไป ซึ่งพระเอกคิดว่าพวกเขาคงไม่เป็นอะไรจึงให้กลับวังเพื่อไปประชุมต่อและท่านอ๋องก็เห็นด้วยเพราะเขามีเรื่องสำคัญที่จะต้องประกาศ ที่วังหลวงเจ้าราศีเข้าประชุมและได้พบกับคุณหนูพวกเขาต่างอารมณ์เสียที่ตามหาเธอฟรีทั้งคืนพระเอกจึงแอบให้ขันทีไปแจ้งข่าวกับนางเอกเธอปลื้มใจมากที่เขาใส่ใจเธอพระเอกผู้เย็นชายังสั่งทำพวงกุญแจใหม่ให้ และแล้วการประชุมก็เริ่มขึ้นโดยในการประลองรอบสุดท้ายทั้งสองฝ่ายต้องไม่ต่ำกว่า5คนซึ่งทุกคนได้เลือกฝ่ายหมดแล้วเหลือเพียงแค่คุณหนูโดยฝ่ายท่านอ๋องมี5คนและฝ่ายพระเอกมี4คนคุณหนูกดดันมากเพราะถ้าเธอเลือกฝ่ายท่านอ๋องพระเอกจะถูกปรับแพ้สุดท้ายเธอจึงเลือกฝ่ายพระเอกเมื่อแบ่งฝ่ายเสร็จท่านอ๋องประกาศว่าพวกราศีคนแบกงูก่อเหตุหลายครั้งสมควรลงโทษประหารแต่พระเอกแย้งว่าพวกเขาแค่ถูกอาคมครอบงำควรสืบหาสาเหตุที่คนราศีนี้คลุ้มคลั่งแต่ท่านอ๋องก็ให้ประหารสถานเดียวพระเอกโมโหมากที่ท่านอ๋องไม่ให้เกียรติเขาองค์ชายจึงช่วยพูดว่าพระเอกคือฮ่องเต้แห่งแคว้นท่านอ๋องย้อนว่าถ้าชนะการประลองค่อยมาพูดคำนี้แต่ฝ่ายท่านอ๋องสมาชิกไม่ครบเพราะใต้เท้าเมธกับน้องธนูหายไป ท่านอู่ที่รักแม่ทัพมากจึงตัดสินใจเปลี่ยนข้างทั้งที่เขาเป็นองครักษ์ของพระเอก ท่านอ๋องรีบตกลงและให้เริ่มการแข่งขันในอีก3วันข้างหน้าและกติกาก็คือทั้งสองฝ่ายต้องแบ่งคนเป็น3กลุ่มโดยลงแข่งขันทีละกลุ่มเพื่อจับผู้นำของอีกฝ่ายถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่สามารถจับได้จะตัดสินจากจำนวนคนที่เหลือฝ่ายไหนเหลือคนมากกว่าก็จะชนะไป ที่หุบเขาใต้เท้าเมธโดนคนร้ายกอกยาทำให้เกิดอาการคลุ้มคลั่งน้องธนูจึงได้รู้ว่าสาเหตุที่คนคลุ้มคลั่งเป็นเพราะยาชั่วร้ายเขาจึงตามสืบต่อไป ที่จวนท่านอ๋องเมื่อเขาเห็นว่าใต้เท้าเมธกับน้องธนูยังไม่กลับมาจึงให้แม่ทัพชูออกตามหา ด้านน้องธนูเขาตามสืบจนได้รู้ว่าเจ้าอ้วนเป็นคนวางแผนทั้งหมดเพราะมันอยากสร้างความบาดหมางให้ราศีคนแบกงูกับราศีอื่นๆด้านแม่ทัพชูเธอไม่พบเบาะแสของทั้งคู่จึงกลับไปรายงานท่านอ๋อง ที่หุบเขาน้องธนูพยายามช่วยใต้เท้าเมธแต่เขาถูกจับได้และโดนแทงจนล้มลง โดยพวกคนร้ายคือคนของแคว้นนายพราน ด้านนางเอกเธอโกรธพระเอกและไม่ยอมพูดด้วย พระเอกตามง้อจนได้รู้ว่าเธอเข้าใจผิดเรื่องเขากับหัวหน้า พระเอกจึงบอกว่าหัวหน้ามีฐานะเป็นหมอหลวงและเป็นคนสนิทของไทเฮา ไทเฮาอยากให้เขารับนางเป็นสนม แต่เขาปฏิเสธมาตลอด มีเพียงนางที่เขาตกหลุมรักตั้งแต่แรก นางเอกยิ้มเขินและถามว่าเธอมีอะไรที่พิเศษกว่าคนอื่น แต่พระเอกสุดทึ่มกลับตอบว่าไม่มี นางเอกโมโหมากจึงเดินหนีออกไป คุณหนูมาดักรอเธอจึงชวนไปที่ห้อง คุณหนูเล่าให้ฟังว่าในที่ประชุมพระเอกกับท่านอ๋องงัดข้อกัน แต่เธอกลับลงคะแนนให้พระเอก เพราะถ้าพระเอกแพ้เขาจะไม่ได้ครองอำนาจและไม่มีสิทธิปฏิเสธการแต่งงาน แต่พอทำแบบนี้ก็กลัวว่าท่านอ๋องจะโกรธ นางเอกเห็นเธอเศร้าใจจึงพามาที่หอนางโลม และให้พวกนางโลมสอนวิธีมัดใจชาย สองสาวดื่มจนเมาและร้องไห้ระบายเรื่องความรัก ทั้งคู่พากันกลับวังด้วยท่าทีที่โซเซ ตัดภาพมาที่หุบเขา น้องธนูยังไม่ตายและรีบไปแจ้งข่าว สำหรับตอนที่ 18 ก็จบลงเพียงเท่านี้ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ